ไม่คิดอะไรของกูบ้างเหรอ ไปซื้อแดกกินโลก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วช่องยายหน่อยสายฮาโอ้ยเพื่อนๆไม่ได้โดนแล้ว ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนานนานจริงๆ ไม่ค่อยได้มีเวลาค่ะเพื่อนๆติดภารกิจจะไปย่างนู่นนี่นั่นเสาร์อาทิตย์ก็มีตั้งแต่งาน คิดฮอดคือเก่าเด้อค่ะ <laughs> คิดถึงเหมือนเดิมเสาร์อาทิตย์ก็มีแต่งาน วันนี้ก็ไปงานแต่งเพิ่งกลับมาถึงบ้านเหนื่อยมาก วันเสาร์ก็ไปทำบุญแล้วก็ไปงานแต่ง วันนี้ก็ไปงานแต่งอีกโอ้ยเมื่อย
ต่อไปตาพี่กรีนครับ
ว่าจะไม่ไลฟ์แต่ก็อยากไลฟ์คิดถึงเพื่อน
โอเคครับ เกมต่อไปของเราชื่อเกมว่าพูดชื่ออาวุธซ้ำโดนครับกั้นให้นะเพราะว่ามันเป็น
เพื่อนๆคงลืมกันหมดแล้ว <laughs> เพราะว่าไม่หน่อยไม่ไม่หน่อยไม่ได้ไลฟ์นาน
เริ่มที่พี่กรีนค่ะ
อ่า ไม่ได้ไลฟ์นานจริงๆ
ปืนกลทั้งหมดนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจ
รถ รถ ไอ้เหี้ยขับชนตู้ ได้ได้ มีมีมี ไม่ใช่เหรอใช่เหรอใช่ อ้าวเล่น
ปกติ เนาะเวลาไลฟ์ซ้ำนี่เนี่ยหมู่เข้ามาแล้ว อันนี้มิจัด <laughs> เพราะว่ายายหน่อยไม่ได้ไลฟ์นานไงยายหน่อยไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์นานมากนานจริงๆอ่า เพื่อนๆคงลืมกันหมดแล้ว ไม่รู้เสียงเสียงคนเว้ากัน <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ เอาที่ไลฟ์สดให้แม่หน่อยโน้ตขาตั้งไหม โน้ต เอาขาตั้งมาให้แม่หน่อยนะที่ตั้งกล้องไลฟ์สดนะ
กูกลับบ้านมาอย่างแรกเลยนะก่อนนอนนะกู search บ้าจ่างก่อน
ครับทุกคนกลับเข้าสู่เกมต่อไปเริ่มที่พี่มีนครับผม
ขอบคุณนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะที่มาส่งกำลังใจคุณยาย สวัสดีพี่โน้ตเสียงอีกหน่อยนึงหน่อยแม่ไม่อยากไปข้างนอกเลยแล้ว วันนี้มีแขกก็จะเสียงดังหน่อยนึง แต่ยายก็อยากไลฟ์สด ไม่อยากไปอยู่ข้างนอก มันร้อน ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจคุณยาย ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย เป็นจังไหนเนาะค่ะ ทางบ้านเพื่อนๆฝนตกบ่ บ้านยายหน่อยตอนนี้ครึ้ม ฝนตกมาก พากันได้หยังกินแลงเนาะเนาะค่ะ ได้อะไรกินแลงเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ยี่สิบสองล้านดวงตา ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจคุณยาย คุณยายไม่ไล่นานหรอกจะไล่แค่สิบนาที พอได้เปิดค่าการมองเห็น ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณนะคะ คือ คือช่วงนี้ติดภารกิจ ยายหน่อยไม่ค่อยได้ไลฟ์สดติดภารกิจ ในจะงานราษฎร์ในจะงานหลวง อ่า งานเยอะมากช่วงนี้ค่ะเพื่อนๆ อ้าว กฤษดาสงวนวงศ์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทำไมมันแสงส่องจังเลย สวัสดีนะคะ คุณกฤษดาเป็นยังไงบ้างเนาะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจกัน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เป็นยังไงบ้าง กฤษดา ขอบคุณนะคะ ก็จะออกไปนั่งข้างนอกอยู่ เพราะว่า เสียงรบกวนอยู่ในบ้าน ชื่อเล่นผมชื่อว่านาวา อ้าวเหรอ นาวาเหรอ นาวาได้ทำช่องไหมเอ่ย โอ้ยเราไปข้างนอกกันดีไหม ได้ทำช่องไหมคะ ร้อนมากเพื่อนๆร้อน นาวาได้ทำช่องไหมคะ ได้ทำช่อง อ๋อค่ะ ผ่านหรือยังเนาะนี่เนาะ ยายไม่ได้ดู ผ่านหรือยังเอ่ย ผ่านหรือยังคะ ผมชื่อเล่นว่านาวา ได้ทำช่อง อ๋อเหรอคะ ผ่านหรือยังคะ ออกมาข้างนอกทำไมมันร้อนจังเลย ร้อนมากทุกคน ป้าด ร้อนคักร้อนแน่ ร้อนอีหลี ถ้ามาข้างนอกแล้วมันร้อน เข้าไปข้างในดีกว่า เริ่มแล้วคนอื่นยังไม่เข้า เริ่มแล้วคนอื่นยังไม่เข้าไลฟ์กันอีกเลย ใช่ <laughs> ยังไม่มีใครเข้ามาเลย <laughs> ไม่ ช่องยายไม่ค่อยมีใครเข้ามาหรอก ช่องยายช่องยายยังไม่มีใครเข้ามาหรอกเพราะว่า ส่วนมากยายไลฟ์สดไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยมีใคร ส่วนมากคุณยายไลฟ์สด เริ่มแล้วคนอื่นยังไม่เข้า
สองดูโอค่ะพี่บอย
อะไรบ่าวแอ้บ้านใหม่ อย่ามาทำสติกเกอร์แบบนี้สิ
พี่บอยย้ำคำพูดว่าสบอนของพี่อุ๊บนะ
โอ้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาส่งกำลังใจคุณยาย มาแล้ว
ต่อไปตามพี่กิงครับมินิเกม
กฤษดาทำช่องมานานแล้วเหรอ
เล่น พับจี พี ซี หมวด พี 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 จริงๆใช่เดี๋ยวเราจะขอเวลา set up โน้ตบุ๊กแป๊บหนึ่งก็คือจะมีโน้ตบุ๊กให้
กฤษดาทำช่องมานานแล้วเหรอ เป็นคนที่ไหนเอ่ย
ผู้เล่นหนึ่งคนว่าอยาก
ยายไม่ไลฟ์สดนานนะยายไลฟ์ยายจะไลฟ์ประมาณแค่สิบนาทีแค่นั้นไม่ไลฟ์นานหรอก เพราะว่า พอดียายจะไปหาทำกับข้าว <laughs> ทำกับข้าวกิน ประมาณนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆ
ตอนนี้พี่มีนเลือกพี่อาร์มเป็นคู่ต่อสู้นะคะและคนที่เหลือจะต้องแบ่งพรรคเลือกซึ่งเข้าคอก็ควรที่จะเลือกห้อง อันนี้แล้วแต่พวกเขาค่ะ ตอนนี้ใครอยู่ที่พี่อาร์มบ้าง
ทำช่องมานานแล้วผ่านหรือยังกฤษดาผ่านหรือยังกฤษดาอายุกี่ปี ทีมงานพี่ติ๊กเด็กวัดเส้าหลินระยอง <laughs> มีมีวัดเส้าหลินอีก เด็กวัดเส้าหลินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะส่งสติกเกอร์หัวล้อหน้าเขียวมา หมดคืน คันเก่งเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะท่านสวัสดีค่ะท่านนี้อย่าลุง หนูเป็นคนอีสานเอาเหรอสวัสดีครับ ท่านนี้ ค่อยเพิ่งขึ้นค่อยเพิ่งเพิ่งขึ้นได้แปดนาที เออเมื่อยเมื่อยเออ เพิ่งไลฟ์สดได้ดิไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้วอ่า เด็กวัดเส้าหลินทีมงานพี่ติ๊ก ข้าวหลาม ข้าวหลามยาลองอ่า เป็นยังไงบ้าง ธเนศเป็นยังไงบ้างโอ้ยดินขอบคุณมากเลยท่านสสมาเยี่ยมทุกคนท่านสสมาเยี่ยมเยียนหน่อยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะกฤษดาขอบคุณนะคะวัดเส้าหลินที่มาส่งกำลังใจคุณยาย เริ่มหกขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคน Good morning ตอนนี้ไม่ใช่ Good morning แล้วตอนนี้เป็น Good evening คุณสุชาติยังไม่มาเลยอ่ะ สุชาติเอ้าเหรอรู้จักกับสุชาติเหรอ <laughs> ยายไม่ค่อยได้ไลฟ์สดยายจำไม่ได้เลยดิ ยายยายจำไม่ค่อยได้แล้วว่าเพื่อนเป็นใครบ้าง <laughs> จริงๆยายต้องขอโทษแต่ถ้าสุชาติ channel เนี่ยยายจำได้แล้วธเนศธเนศยายก็จำได้ธเนศ เพื่อนมาให้กำลังใจยายบ่อยคนอื่นยายจำไม่ได้แต่ต้องขอโทษด้วยนะคะอ่าเพราะว่านานแล้วยายไม่ได้ไลฟ์สดนานจริงๆนานมากเลย นี่เพิ่งไลฟ์ได้นี่ เพราะว่ายายก็ไม่ค่อยสบายเหนื่อยด้วยไม่ค่อยสบายอ่า เมื่อกี้ว่าออกไปข้างนอกมันร้อนมากก็เลยเข้ามาในบ้านพอดีในบ้านลูกชายก็ คุย เสียงดังก็เลยมามาหลบมุม มาหลบมุมข้างหน้าต่างไลฟ์สด <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่มาส่งกำลังใจคุณยาย ไม่ไลฟ์นานหรอก สิบนาทีก็จะลงไม่ไลฟ์นานไม่ไลฟ์นานจริงไม่อยากรบกวนเพื่อนๆ บางครั้งเพื่อนๆก็ติดภารกิจแล้วก็อยากจะทำงานบ้านเนาะบางครั้งก็ตอนเย็นแล้วเราก็ต้องทำกับข้าวหุงหาอาหารข้าวปลาให้ครอบครัวเรายายก็เกรงใจยายยายก็ไม่ไม่อยากไลฟ์นาน เกรงใจเพื่อนๆอ่า <laughs> ขอบคุณนะคะท่านี้นงคานอ่าสวัสดีค่ะทุกคนนงคานเป็นยังไงบ้างนงคาน <laughs> คุณยายเพิ่งไลฟ์ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณนะคะคุณยายเพิ่งไลฟ์สดไม่ค่อยสบายนงคาน ท่านี้ข่อยข่อยบ่ค่อยสบายตัวข่อยไข่นะอันนี้นอนเมื่อเช้าไปงานแต่งงานแต่งเหนื่อยมากกลับมาเพลียขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะนงคานขอบคุณหลายๆลบแล้วค่ะสุดยอดสุดยอดถ้ามันเป็นคลิปแบบนั้นเราก็ลบออกเลยนงคานเพราะว่าเอาไปมันก็มันยุ่งยากแหม เราก็อยากให้ช่องเราสะอาด เราไม่อยากให้ช่องเราสกปรกเฮาลบออกนั่นแหละดีแล้ว คือ เราก็ไลฟ์เอาใหม่ไม่เป็นไรคือบางครั้งเนาะ บางครั้งความเสียดายของเรามันอาจจะมีผลต่อช่องของเราประมาณนี้อ่าก็ขอให้ทุกคนทำอย่างมีความสุขทุกวันนี้การการทำคลิปตามทำอะไรเนี่ย ข้อจำกัดมีเยอะเพิ่งจะดูจากคุณโยมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะ บางครั้งเพื่อนแชร์ให้ค่ะเลยเป็นแบบนั้นอ้าวเหรอเพื่อนแชร์ให้ เพื่อนแชร์ให้ค่ะบางครั้งการไลฟ์เนาะทุกคนเชื่อไหมว่าอ่าข้าง ข้างหลังห้องนี้มันมีเสียงดัง ยายก็ไม่รู้ว่าเวลาลงไลฟ์สดมันจะติดลิขสิทธิ์ไหม อ่าทุกวันนี้ทุกวันนี้ทำยากค่ะเพื่อนๆไม่เหมือนก่อนแต่ก่อนเราทำคลิปเราทำคลิปเราเปิดช่องพี่ยูนทำง่ายมากอ่าทำง่าย เพื่อนทางเราอ๋อเพื่อนแชร์ให้ค่ะเลยเป็นแบบนั้นอ๋อ ทุกวันนี้ทำอะไรเราต้องรอบคอบเสียดายเสียดายไงนงคานเสียดายเวลาเสียดายเราทำคลิปต้องรอบคอบให้ได้อืมทำทุกวันนี้ทำก็ต้องทำคลิปอย่างระมัดระวัง ไม่ใช่ว่าเราอยากจะลงอะไรเราก็ลงไปเลย โอกาสเสี่ยงเยอะ ไม่เหมือนก่อน แต่ก่อนก็ทำง่ายอยู่ แต่ตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันกฎเกณฑ์อะไรก็เยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆทุกวันนี้ กฎกฎเกณฑ์เยอะมากเลยทุกวันนี้ อ่า ต้องให้กำลังใจส่งพลังใจพลังจิตยายเป็นยายเป็นกำลังใจให้เด้อนงคานขอบคุณนะคะขอบคุณ อ่าถามว่าตอนนี้ยายก็เหนื่อยไหมไม่ค่อยสบายก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆไม่ค่อยได้ซีเรียสกับอะไรอ่า ขอบคุณนะคะทุกคน ยายหน่อยจะลงไลฟ์สดเลยเด้อยายหน่อยไม่ไลฟ์นานเพราะว่าพูดนานก็ไม่ได้ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจคุณยายขอทุกคนปังๆสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ